ป๋าเทพถึงกับกระดากปาก ขอเอ่ยถึงหม่ำจ๊กมก หลังถูกหาว่าไปอาศัยกิน ต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีมาตั้งแต่ยุคตลกคาเฟ่รุ่งเรือง จนตอนนี้ทั้งสองก็แยกกันไปตามทางใครทางมัน ก็ยังคงช่วยเหลือกันอยู่เสมอสำหรับสองตลกรุ่นใหญ่ เทพโพงาม และหม่ำจ๊กมก โดยตอนหนึ่งที่ป๋าเทพได้ออกมาไลฟ์สดในเพจถึงตลกรายหนึ่ง พร้อมกับภรรยาที่มาพาดพิงชื่อ รวมถึงพ่อแม่ จนทำให้ของขึ้นมาแล้ว ถึงกับต้องออกมาจวกยับครั้งก่อน จนเมื่ออารมณ์เย็นลงจึงได้ให้อภัยไม่ถือสา และกล่าวถึงกัลยาณมิตรที่ดีในวงการตลกอย่างหม่ำว่า เขาเป็นคนดีจริง อยากพูดสักนิด บางคนบอกว่าได้อาศัยหม่ำ บางทีเราก็กระดาก หม่ำช่วยเรานานๆที บางครั้งบางคราวเท่านั้น ไม่ใช่ไปอาศัยตลอด คนมองว่ากูไปอาศัยหม่ำ ที่พูดถึงตลอดเพราะเราไม่เคยลืมกันเท่านั้นเอง ไม่ใช่อาศัยหม่ำกิน หม่ำมาช่วยช่วงลำบาก เขาเป็นคนดีต้องกล่าวถึงเขา เขาไม่ได้ช่วยกูคนเดียว เขาช่วยตลกทุกคน ต้องผ่านมันทั้งนั้น คนดีเราก็ส่งเสริม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ